สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูนิวอีกครั้งนะคะ ในรายการ Fit Easy โดยวันนี้นะคะ ครูนิวจะมาแนะนำท่าที่จะช่วยกระชับหน้าท้องนะคะ ยังไงก็มาทำตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนอนราบนะคะ นอนหงาย ยืดขาสองข้างไปด้านหน้านะคะ ให้ตึง จากนั้นนะคะ คว่ำมือไว้ใต้สะโพกค่ะ กางข้อศอกออกมา จากนั้นยกขาขึ้นค่ะ ให้หน้าแข้งขนานพื้น แล้วเหยียดขาตรงออกไปนับเป็น1ครั้ง 2 3 4 5 อย่าลืมกลับไปทำท่านี้กันที่บ้านนะคะ โดยทำทั้งหมด 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง เพื่อที่เราจะได้มีหน้าท้องที่กระชับ ยังไงกลับมาติดตามครูนิวกับ Fit Easy ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณ Fit4fun บ๊ายบาย